สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกทุกคนเด้อครับวันนี้ผม TUTA Farm นะครับสีภาพพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับว่าเฮานะครับมีการเลี้ยงงัวจั่งใดนะครับ มีการปล่อยแปลงนะครับ ปล่อยแปลงที่เป็นแปลงแปลงข้าวเก่านะครับ ผมที่มันเป็นต่อเฟียงต่อฟางแล้วนะครับ ผมที่เฮาบ่สามารถ อ่าเฮ็ดอิหยังได้นะครับ เพราะมันเป็นช่วงฤดูแล้งนะครับ ผมเราก็เลยมีการปล่อยงัวนะครับ เพื่อที่จะให้วัวนะครับ มีการเหยียบย่ำนะครับ ผมแล้วก็ให้งัวนะครับได้มีการแทะเล็มนะครับ ตามสัญชาตญาณของวัวนะครับผม อ่ะสิพาพี่น้องนะครับย่างมาเบิ่งทั่วๆนะครับว่างัวเป็นจั่งใดแหน่แล้วนะครับ มีร่างกายแข็งแรง มีการเจริญเติบโตที่ดีบ่นะครับผม อ่า ตอนนี้นะครับ อยู่ในฟาร์มของเราของเรานะครับ อ่า วัวนะครับ ตั้งท้องทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ผมรอนะฮะรอคลอดนะครับ อีกประมาณ กลางปีนี้หรือปลายปีนะครับ ผมประมาณโดยประมาณนะครับ งัวของเรานะครับก็จะน่าจะคลอดลูกนะครับ อ่าเราก็จะมารอลุ้นกันนะครับว่า อ่างัวนะครับสิได้ตัวผู้ตัวแม่นะครับก็ภาวนานะครับให้ได้ตัวแม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยากจะขยายฝูงนะครับ ขยายฝูงวัวของเรานะครับ ให้วัวของเรานะครับ มีปริมาณเพิ่มขึ้นก่อนนะครับ อ่านี่ครับ เบิ่งงัวแต่ละตัวนะครับก็มีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับผม อ่านี่นะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับย่างมาเบิ่งทั่วๆนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ให้วัวแทะเล็มตามสัญชาตญาณของวัวนะครับผมว่างัวนะครับ เป็นสัตว์แทะเล็มอยู่แล้วนะครับ อ่าแต่ว่าเราก็จะมีการปลูกหญ้านะครับ เสริมให้งัวนะครับให้งัวนะครับ อ่ามี ร่างกายที่แข็งแรงขึ้นอ้วนขึ้น ตึงขึ้น มีน้ำมีนวลขึ้นนะครับผม อ่านี่นะครับ มาพ่อพี่น้องพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ อ่าโอเคครับคลิปนี้นะครับกับพ่อที่นี่เด้อครับถ้าพี่น้องถึงใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับTUTA Farm เด้อครับขอบคุณครับ